สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ Ap_Shop หน้าไม้ยิงปลาค่ะ วันนี้จัดส่งงานที่เป็นงานที่เรียกได้ว่างานลำท็อปเลยทีเดียวนะคะ เป็นงานไม้มะลิดตลอดทั้งลำ ทั้งในส่วนของตัวพันท้ายตัวราง จัดส่งไปทางจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นงานของคุณวิทยวัฒน์ค่ะ สั่งงานกับทางร้านเรามานะคะ ใน serial number ลำที่ หกสิบเจ็ด นะคะ ลำนี้ เดี๋ยวจะให้ชมรายละเอียดใกล้ๆนะคะ สเปคของลำนี้ชัก เจ็ดสิบ ทิ้งปลาย สี่สิบห้า งานไม้เป็นงานไม้เก่าที่นำมาขึ้นงาน พันท้ายยกแก้มด้านเดียวสำหรับคนถนัดขวา แกะ checker ทั้งลำแบบ skip line การใส่ศูนย์ ก็เป็นงานศูนย์ที่ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ในส่วนของชิ้นงานทุกชิ้นงาน การเก็บรายละเอียด ในส่วนของการต่องาน เดี๋ยวจะให้ชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูการใส่ศูนย์กันสนิทนะคะ เราจะกัด เนื้องานลงไปพอดีเป๊ะกับตัว ขาของศูนย์นะคะ ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลัง แล้วก็มีการหยอดไล่กาวนะคะ เก็บคราบกาวต่างๆ แกะ checker ในรูปแบบของ skip line นะคะ การขึ้นคิ้ว การต่องาน ครอบไกเป็นด้ามคอนะคะ เนื้องานสนิทเป๊ะเลยทีเดียว ทุกลำเราจะทำการยิง test ระหว่างการขึ้นงานก่อนทำสี เช็คแม่น เช็คการทำงานของตัวไก เราต้องเช็คทุกลำนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะทำการ เช็คก่อน อ่า อันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนในการขึ้นงาน รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ ในแต่ละลำ ก็ตัวจริงของเขาสวยมากนะคะ ในส่วนของลำนี้ เนื้องานสวยมากๆเลย ปีกก็จะเป็นปีกกัดลายเฉพาะเป็นลายของ Ap Shop เลยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะที่ทางลูกค้า สั่งงานกับทางร้านเรามาถ้าหากว่าท่านไหนนะคะสนใจงานหน้าไม้ยิงปลาไม่ว่าจะเป็นงานเกรดสะสมหรือว่าเป็นงานสเปคสั่งทำที่เกรดเหมาะสำหรับเกรดใช้งาน ติดต่อทักแชทพูดคุยรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ เรามีช่องทางการติดต่อทั้งในส่วนของตัว Facebook ไลน์ นะคะ อ่าหรือว่า TikTok นะคะ ก็ มีนะคะ หรือคลิกที่ใต้คลิปนี้นะคะ มีช่องทางการติดต่อ พูดคุยรายละเอียดได้นะคะ เป็นงานคิวสั่งทำ แล้วก็ฝากติดตามผลงาน Ap Shop หน้าไม้ยิงปลากันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ